ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ผู้ขอรับการประเมินนายชัยภัทร ห่อทอง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนบ้านโชกใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รับเงินเดือนในอันดับคศ3อัตราเงินเดือน 58,300 บาท โรงเรียนบ้านโชกใต้เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบนิเทศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and PLC ด้วยโมเดลโชคใต้พาแซบสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยสภาพปัญหาคือ Remote Learning ไม่สามารถตอบโจทย์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ได้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในช่วงที่ผ่านมา จึงได้พัฒนาโมเดลโชคใต้พาแซบขึ้นมาช่วยพัฒนาและแก้ปัญหาดังกล่าว วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและสภาพที่พึงประสงค์ในการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศชั้นเรียนด้วยกระบวนการ PLC การดำเนินงานการพัฒนารูปแบบนิเทศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยน เรียนรู้ Coaching and PLC ด้วยโมเดลโชคใต้พาแซบการทดลองใช้รูปแบบนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and PLC ด้วยโมเดลโชคใต้พาแซบ C Consultation การปรึกษาหารือ การดำเนินการจัดการให้คำปรึกษาหารือให้คำแนะนำ และวางแผนเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันระดับโรงเรียนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ดีขึ้น ตามมาตรฐานการศึกษา H Help การช่วยเหลือ ดำเนินการช่วยเหลือและส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน O Organize การออกแบบ ดำเนินการออกแบบหาแนวทางให้สอดคล้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาและมุ่งพัฒนานักเรียน โดยมีครูประจำชั้นเป็นหลักสำคัญในการดำเนินการร่วมกับผู้ปกครอง ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้นต่อไป K Knowledge ความรู้ ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษานั้น ดำเนินการด้วยการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้การป้องกันและการช่วยเหลือปัญหาต่างๆ ให้กับผู้เรียน E-learning การเรียนรู้ การดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริงควบคู่กับการจัดการเรียนรู้แบบอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อให้ก้าวทันเหตุการณ์ และเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ T-Test การดำเนินการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะความสามารถในการอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเห็นคุณค่าของตนเอง อีกทั้งยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น A Achievement ความสำเร็จ ผลสำเร็จ ผู้เรียนเป็นคนดีมีปัญญามีความสุขมีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ I Innovation นวัตกรรม ดำเนินการจัดทำนวัตกรรมเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนต่อไป โดยโชคใต้โมเดลมีกระบวนการที่สอดคล้องกับพาแซบโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ด้วยโมเดลโชคใต้พาแซบผลลัพธ์เชิงปริมาณ โรงเรียนมีนวัตกรรมการนิเทศภายในโดยใช้รูปแบบโมเดลโชคใต้พาแซบเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ครูทุกคนได้รับการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบโมเดลโชคใต้พาแซบเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 100%นักเรียนทุกคนของโรงเรียนบ้านโชคใต้ ได้รับการพัฒนา โดยใช้รูปแบบโมเดลโชคใต้พาแซบเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 100%ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ครูโรงเรียนบ้านโชคใต้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอยู่ในระดับมากที่สุด ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโชคใต้มีความพึงพอใจต่อการนิเทศ โดยใช้การนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านโชคใต้ โดยใช้รูปแบบนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยน เรียนรู้ Coaching and PLC ด้วยโมเดลโชคใต้พาแซบโรงเรียนบ้านโชคใต้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ครูมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการกลุ่มในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีการใช้สื่อแบบผสมผสานและหลากหลายมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการจัดห้องเรียนมีมุมสื่อการเรียนการเสียงการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยและปลอดภัย สรุปผลการปฏิบัติงานรอบปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวนทั้งสิ้น 12 คนของโรงเรียนบ้านโชคใต้ เข้ารับการประเมินนวัตกรรมพื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาผู้เรียน โดยการพัฒนาคุณภาพการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้โมเดล 5SL ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน 100% โดยมีผลการประเมินก่อนเรียนและหลังเรียนในภาพรวมทั้งสองครั้งพบว่าผู้เรียนมีผลการใช้นวัตกรรมพื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาผู้เรียนก่อนเรียนคิดเป็น 88.50% หลังเรียนคิดเป็น 94.40% และมีพัฒนาการความก้าวหน้าคิดเป็น 5.90% และภาพรวมการใช้นวัตกรรมพื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาผู้เรียนของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 286 คน เปรียบเทียบก่อนเรียนและหลังเรียนมีพัฒนาการความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 8.75% ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนอาทิชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 การอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องเฉลี่ย 72.38% ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 21.40% ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT ปีการศึกษา 2565 ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย เฉลี่ย 57.90% สูงกว่าระดับประเทศระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 5.14% ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ด้านภาษาไทยเฉลี่ย 67.05% ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 10.28% ด้านคณิตศาสตร์เฉลี่ย 42.83% ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 2.51% ด้านวิทยาศาสตร์เฉลี่ย 42.86% ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 4.53% ด้านภาษาอังกฤษเฉลี่ย 44.20% ระดับความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น 0.19% สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ผลงานรางวัลความภาคภูมิใจ นายชัยพัฒน์ ห่อทองได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาจังหวัดสุรินทร์เพชรเสมาสุรินทร์ โรงเรียนบ้านโชคใต้มีผลการประเมิน ITLI อยู่ในระดับ A มีผลการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ระดับดีเยี่ยม มีผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมระดับดีเยี่ยม และเด็กชายจิรเวชอย่าลืมดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศการร้องเพลงไทยเกี่ยวกับความรักของแม่จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์และได้รับมอบเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณครับ สามารถติดตามผลงานของทางโรงเรียนได้ผ่านทางช่องทาง Facebook และ YouTube โรงเรียนบ้านโชคใต้ สพป.สุรินทร์เขต 1